สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านค่ะ มาเบิ่งเขาค่ะแม่จ๋า เป็นทะเลเหลือเป็นหย่อมเป็นหย่อมค่ะ บางเจ้า บางเจ้าก็หายหมดแล้วค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ แม่ควานวันนี้มาดู น้ำท่วมข้าวค่ะแม่ค่ะ ดูค่ะ เป็นตาออดซ้อนออดซ้อนค่ะแม่ เหลือเป็นหย่อมเป็นหย่อม <laughs> บางเจ้าก็ ถ้าขึ้นอีกสองวันหมดค่ะแม่ค่ะ เป็นทะเลเลย นู่นด้าน เป็นทะเลตัวนี้ลงไปหย่อมเหลือแต่คอรวง ค่ะ ทาง ทางเส้นเข้ามาบ้านแม่ควานค่ะ สตึกชุมพลค่ะ มาดูข้าว อืมค่ะ เป็นทะเลใหญ่เลย นี่ค่ะเส้นทาง เส้นทางกลับบ้านแม่ควาน น่าเสียดายมาก เป็นตะลิต้นเขา อันนี้เจ้านี้ ไอ้เจ้าวิ่งติดกันก็ยังเหลือนิดนึง แต่น้ำก็เยอะค่ะ เพิ่งจะสุกค่ะ บางเจ้าก็เหลือ บางเจ้าก็ท่วมหาย ที่ไหนลุ่มๆหายหมดแล้วค่ะ มินแล้วค่ะ ลำต้นก็ สงสัยจะเน่าค่ะ ด้านนี้ เหลือเยอะค่ะ แต่คงจะไม่ได้เกี่ยวค่ะแม่จ๋า เพราะว่าขึ้นทุกวัน ว่าลำต้น น้ำแช่นานก็เน่า ถ้าตัวไหนหายหมดเน่าหมดแล้วค่ะ เป็นทะเลสาบ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สั้นๆค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูค่ะ น้ำท่วมไร่นา น่าเสียดายค่ะ ทั้งแล้งทั้งท่วม <coughs> ก็มีลมนิดนึงค่ะ เพราะอยู่กลางทุ่ง ค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ช่องของเราเล็กๆค่ะ สับตะไคร้กดกระดิ่งค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยค่ะ มาดูข้าวค่ะแม่คะ ไม่มีข้าวค่ะ เหลือบางเจ้าค่ะแม่คะ เหลือบางเจ้าที่เหลือ ไม่รู้ว่าจะได้เกี่ยวหรือไม่ค่ะ ขึ้นทุกวัน ก็จะเหลือนิดเหลือหน่อย น่าเสียดาย ครั้งปีหนึ่งทำทีหนึ่งค่ะ ทั้งแล้งทั้งท่วม เสียงลม ลมมา ไม่รู้ว่าลมหนาวหรือว่าหรือว่าลมพายุ ขอให้หนาวค่ะ แต่มาทิศ ทิศตะวันตกค่ะ ไม่ใช่มาทิศตะวันออก ค่ะเป็นคลิปสั้นๆค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราเล็กๆค่ะ แม่ควาน พังเพชรมณีวันนี้มาดูข้าวค่ะ สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ช่องเล็กๆของเราค่ะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆของเราค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ให้คุณแม่ของเราได้รับชม ดูข้าวน้ำท่วมค่ะ ค่ะสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ